สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NawinChannel ครับผม มื้อนี้สิ พาพี่น้อง มาใส่เบ็ดกบครับ ตอนนี้บ่าววินอยู่นาประทิบครับ อยู่นาหนองสังหน่อยเนาะ แต่ตอนนี้ บ่าววินยังบ่ได้ใส่กันรอทีมงานก่อน ทีมงานยังบ่มาบ่าววินมาคนแรกเนาะ นัดกันว่าพ้อกันอยู่นาเนาะ นี่ก็บรรยากาศ ยามมื้อแลงเนาะที่จะใส่เบ็ด ครับ ขนาดรอทีมงานพี่น้อง บ่าววินจะพา ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ เถียงนาเนาะ แล้วก็อุปกรณ์ ของเฮามื้อนี้ที่จะใส่ก็คือ พี่น้อง เบ็ด บ่าววินมีอยู่ 40 หลังมั้ง เบ็ดจะใส่มื้อนี้ กับ ไส้เดือน เห็นบ่พี่น้อง ไส้เดือนนะ นี่พี่น้อง น้ำแห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำแห้งหมดละ บ่มี หม่องใส่แล้วมั้งนี่ นี่บ่าววินว่าจะใส่ไปนี่ ใส่ลงไปพุ่น แล้วก็อ้อมพุ่นมาพี้ อ้อมพุ่นมาพี้ ออกพี้ เบ็ดบ่าววินมีอยู่ 40 หลังนะมั้ง อันนี้เขานี่ก็คือเขาหยอดนี่แหละพี่น้อง เบิ่ง เขาป่างามเนาะ เขาหยอดเลยบ่มีหญ้าเลยไหม เพิ่นเฮ็ดหญ้าคักอีหลี บรรยากาศยามมื้อแลง นี่แหละมื้อนี้ คืนนี้บ่าววินว่าจะนอนนี่ มันอาจจะย้อนแสงแหน่เด้อพี่น้องจักหน่อย แต่กะวิวก็สวยครับ มีภูเขาเนาะ ทุ่งนาภูเขา ทีมงานกำลังมาพี่น้อง โอ้ย รูปไอ้ เมฆไหม คือไดโนเสาร์เลย วินก็เลยมาเบิ่งหม่องที่จะใส่ลองเบิ่ง มีน้ำบ่ ข้างบนแห้งหมดแล้ว <coughs> แสดงว่ามีแต่ข้างใต้ด้วยนี่ นะ <coughs> น้ำกำลังพอดีแบบนี้พี่น้อง แบบนี้กำลังใส่พอดี มีอยู่น้ำเลย นี่นะ บ่าววินว่าจะใส่เป็นเนี่ย ลงไปพุ้น แล้วก็อ้อมไปทางอัน ไอ้นี่ก็ อ้อยนะครับ สวนอ้อย โอเคพี่น้อง ไปถ่าทีมงานแล้วก็ไปใส่เบ็ดกัน มาแล้ว ทีมงาน ทีมงานช่างขี้เมา อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวช่างบังพี่น้อง มาทางอ่อน ทางอ่อนมา ช่างบัง โอ้ย จะใส่แล้วบ่เนี่ย ตะเว็นแต่ว่าตกดินก่อนบ่ นิ้วเหงื่อทางอ้วน เบ็ดทางออดทางอ้วน โอ้ พ่อหมอกล่า ช่าง
ออกล่าแล้ว
โอเคพี่น้อง ออกล่า ออกล่า เดี๋ยว หลักแรกบ่าววินจะใส่นี่ ใส่นี่นะ มาแล้ว ตาบังมาแล้ว ช่างบังมาแล้วพุ่น ครบแล้วพี่น้อง โอเคพี่น้อง ไป ใส่เบ็ดต่อ เสร็จแล้วพี่น้อง ค่ำมืดพอดีเลย ไอ้พอวินบ่ได้เอาวัน ลืมเอาหม้อไฟมา หม้อไฟอยู่รถพุ่น บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง เพิ่นก็มีคนนอนนาเพิ่น เบิ่งมื้อแลงว่ามันจะเป็นไง ครั้งแรก ครั้งแรกใส่เบ็ดกบ ปีที่แล้วว่าพินใส่เบ็ดปลาเด้ มาครั้งนี้ใส่เบ็ดกบผมจะเป็นไง โอเคพี่น้องพบกันเดี๋ยวเชียงหน้าครับผมไป พี่น้องผลงาน สร้างบัง ตัวแรกก็โอ้กบเก่า กบเมียตัวเก่าวะ ตัวใหญ่หนึ่ง พี่น้อง เอายามรอบแดกเอา ไป เบิ่งกัน มันจะมีโตบ่ บ่กินว่ะ
ปลาไหม
โอ้ เราแบกเลยเนี่ย ตายแล้ว
เดี๋ยวใช่แล้วป่ะตัวนี้
อันนั้นตัวเริ่มแรก
บ่เห็น บ่เห็น
ไม่ได้หักขาบ่
บ่เด้
อันนี้ <laughs> ตัวนึง
แน่ใส่งามอยู่
ใส่สามตัวใส่สามหลัง
ย่างผ่าน ย่างผ่านมาของลูกแหวงน่ะถือให้นั่นถือแทบทุกหลังเลย
ไอ้ยังไปครับ
กบ
นะบ่โอ้
ผมก็เต้นอยู่ด้วยย่างผ่านมาเมื่อกี้
แสดงว่าปะกบอยู่ทั้งผีเนาะ
แม่น
โอ้ไก่วันพลาดแล้วสิไก่วัดไอ้พี่วัดก็ได้อยู่
ได้อยู่บ่
เฮ้ยพี่หาโตขึ้นมา
แน่
โอ้ใส่กำลังงามเนาะ
เดี๋ยวย้อน ไม่ได้หักขา ฟับ หนึ่งหน่วย เดี๋ยวนะ
พูดนะ เดียว
สองสามหน่วย
โอ้หมานเฉยวะ
ยังถือก็ของผมอีกของผมหาตัวนึง
โอ้ อันนี้เอาเบิดทุกอย่างเลยวะ
โอ้
ของปลาดุกก็มี ใส่ปลาดุกเลย
โอ้ย
โอ้ ลุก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 
โอ้ยอย่าไปหาไปนะ
โอ้รอบแรกรอบแรก
เยอะๆเยอะๆ
อ๋อ สิบ่เร็วนะได้
โอ้ พากันเฮ็ดกับข้าว ทางนี้ ทางนี้สักวัวให้หนังตำบักหุ่งโอ้ หอย
ตำบักหุ่ง โอ้หอยยุบ
ว่า กินข้าวเที่ยงกินข้าว แลงนำกันพี่น้อง
เอาโค
โอ้ เป็นตอนรอบดึก ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่ง
ซัดมันเครื่องเลยติ
เออ
คือข้าวปลา ข้าวโคก
มันเขาหน้า
มาพี่น้องมาเด้อ
อื้อหือ
โอ้ทั้งหมด
อ่า
โอ้
ครับ
โอ้โห คอนเทนต์นี่ ได้เลยได้เลย
กบใหญ่อยู่ใต้เด้อ
นอนนะ นี่เลยพี่น้องโอ้
เปิดบังกบปะ
พี่น้องก็ได้